นะ แล้วเรียบร้อยครับ บัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้ครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ได้เป็นลาบไก่ครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ โอ้ นะครับ หลายเติบนะครับพี่น้อง เอาไว้นี่ละ ตัวนี้เป็นลูกโดดนะครับ อ่ะ ลูกโดดลงไป เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่าครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้เป็นเมนูนะครับ ลาบไก่เด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้นำเสนอเมนูลาบไก่นะครับ ลาบเองนะครับ มื้อเช้านี้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิธีการเฮ็ดนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะฟ้าวแหน่จักหน้อยหนึ่งนะครับ หลังจากเลิกงานมาเนาะครับเนาะ แล้วก็ได้ต้มมานำนะครับ ต้มมานำนะครับ เอามาซดน้ำนะครับเนาะ ผักนางหญ้าก็มีหลายอย่างอยู่ครับ มีบักเขือบักแข้งนะครับ มีบักพริกนะครับ มีพริก มีผักกาดหินนะครับเนาะ มา มาครับพี่น้อง บัดนี้มากินข้าวนำกันนะครับ บ่เว้าหลายอย่าห่างนะพี่น้องเด้อ หิวข้าวแล้วเรียบ หิวข้าวแล้วนะครับ เลิกงานมาก็มาเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆ พุ้นครับ ซ้ำสิได้กิน ยังขันอยู่นะครับพี่น้อง ยังขันอยู่นะครับ บ่แม่นซุมนั้นเด้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงมือแล้วละกันนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ นะครับ ไก่ผมเฮ็ดแบบแนวนี้นะพี่น้อง นะครับ ซอยเอา ฉีกเอานะครับ ฉีกเป็นชิ้นๆ นะครับ บ่ได้หั่นนะครับนะ ได้หอมแดงกับพริกหน่วยมากัดนำครับ แล้วชิมต้มก่อน อุ่นพอดีแล้ว ต้มกะใส่ใบมะขามอ่อน <coughs> เข้มข้นขนาดเลยครับพี่น้อง นะครับ คุณนะ เขืออะไรอ่ะ ตัวนี้เป็นต้นหอม เฮ็ดแบบมีน้ำแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ มันขึ้นดังเนี่ยเว้ย มาเด้อบัดนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวอันนี้นะครับ เอาอาหารเมนูอีสานบ้านๆนะครับ มานำเสนออีกคือเก่า ยอดกอกอ่อนนะครับพี่น้อง นี่แหละสาเหตุที่เอาไก่มาลาบนะครับ เห็นยอดกอกมันป่งนะครับ ยุบเลย ปลา เกลือ ผักได้มาหลายอย่างหลายแนวเลยครับ จักสิกินผักอีหยังก่อนดี ถั่วก็ได้ ผักกาดหิน ต้มใส่ใบขามอ่อน สีส้มๆจักหน่อยหนึ่ง ตัวนี้ผักกาดหิน ผักกะแยะครับพี่น้อง ไอ้สะระแหน่ ตัวนี้ผมปลูกเองอยู่ข้างบ้านนะครับ เพิ่งขึ้น กำลังป่งแบบฝนมาพอดี คือสิได้กินอยู่ดอกหน้าหนาวปีนี้นะครับ ปลูกบ่เคยขึ้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ต้มก็มาพอได้ซดน้ำครับ เฮ็ดสูตรแบบฉีกเอาเนื้อมันครับ แบบเข้มข้นอีหลีครับพี่น้อง แบบมันเข้าน้ำเข้าเนื้อดีแฮง ยอดกรอบไหม กำลังพอดี ปาด พริกหน่วยคือเผ็ดจ้ะ ผู้ใดปลูกพริกนะ คือเผ็ดคักเผ็ดแน่เลยพี่น้อง เห็นผลเลย ถั่วพูก็ได้ อย่างละเล็กละน้อยครับ กินลาบเนี่ยมันต้องผักหลายๆ นะครับพี่น้อง กำลังขัน แข่งกันอีกแล้ว กัดเข้าคำใดก็เผ็ดคำนั้น กำลังป่งยอดงามๆเลยนะครับ ผมปลูกบ่เคยขึ้นจักเทื่อ มีรอบนี้แหละนะครับ กำลังป่งขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง กินไปนำ ฮ้องไปนำท้อง น้ำลาบ <coughs> เข้มข้นขนาดครับ ขันต่อเนื่องอีหลีเด้เนาะพี่น้อง กับไก่ ทันหยุดทันหย่อนเนาะ ยอดกำลังพอดีพอดี ยอดกรอบ โอ้ <coughs> ลาบมาจานใหญ่เติบนะครับพี่น้อง เบิดอยู่บ่จักเนาะ ฮะ จักคำหนึ่ง แซ่บคักครับพี่น้องเอ้ย <coughs> ว้าย โอ้ เผ็ด <coughs> เผ็ดอยู่ตัวละครับพี่น้องนะครับ กินไปกินมาก็ได้นะครับเนาะ กะเอาเมนูนะครับพี่น้อง ลาบไก่นะครับ ลาบไก่กับต้มไก่นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับกินข้าวนะครับ มื้อนี้หลังจากเลิกงานมาคือเอา <laughs> ครับพี่น้อง โอ้ ผมยังเผ็ดอยู่นะครับเนาะ กะคือเก่าครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ กะเบิ่งแล้วนะครับ มักหรือว่าถืกใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ <coughs> นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าบ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำคือเก่ากันนะครับ พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ มารอเบิ่งว่า เมนูต่อไปนะครับ สิเป็นเมนูหยังเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ